มาต่อกันที่เรื่องราคาน้ำมันกันบ้างนะครับหลังจากที่เราเห็นภาพน้ำมันหมดปั๊มกันเมื่อวานนี้ก็เกิดคำถามมาว่าเอ๊ะปั๊มเนี่ยจงใจไม่ขายหรือเปล่าแต่อีกมุมนึงเนี่ยน้ำมันที่ราคาลดลงมาเป็นเวลาสามเดือนก็ทำให้ชาวนาบางส่วนตัดสินใจปลูกข้าวรอบใหม่เพราะประเมินแล้วน่าจะยังพอมีกำไรบ้างครับ ชาวนาที่ชัยนาทเร่งสูบน้ำเข้านาหลังตัดสินใจทำนาหนึ่งร้อยไร่นะครับเพราะคิดทบทวนแล้วถ้าเกิดราคาน้ำมันเบนซินอยู่ระดับนี้ไปอีกสามเดือนก็คุ้มที่จะลงทุนซื้อน้ำมันมาสูบน้ำปลูกข้าวรอบใหม่ ประกอบกับราคารับซื้อข้าวเปลือกหน้าโรงสีตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับคือความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ตันละ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทหักลบต้นทุนแล้วก็ยังพอเหลือกำไรบ้างแม้ว่าจะยังมีต้นทุนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงที่มันยังแพงอยู่ ทั้งนี้ในส่วนของชาวนาก็อยากให้รัฐบาลเร่งหามาตรการช่วยเหลือเพราะว่าเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญครับ
ราคาน้ำมันที่ลดลงทำให้คนแห่ไปเติมจนหลายปั๊มต้องติดป้ายแจ้งบอกว่าน้ำมันหมดนะคะ หลายคนก็สงสัยค่ะว่าเอ๊ะนี่เป็นการกักตุนน้ำมันหรือไม่ โดยเฉพาะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า
อืม
ที่ลดราคาแรงจริงๆ เรื่องนี้นายพงษ์พลโฆษกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานชี้แจงนะคะบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าปั๊มน้ำมันหลายแห่งมีผู้ใช้บริการจำนวนมากทำให้น้ำมันเนี่ยหมดจริงๆแต่บางแห่งกำลังเร่งตรวจสอบอยู่ หากพบว่าผู้ประกอบการปฏิเสธการจำหน่ายทั้งที่มีน้ำมันในสต็อกจะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือว่าอาจจะได้โทษทั้งจำทั้งปรับพร้อมกันนี้ยังยืนยันด้วยนะคะว่าการลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินไม่กระทบกำไรของผู้ประกอบการเพราะว่าเป็นมาตรการชดเชยจากรัฐเจ้าของปั๊มจึงไม่สามารถนำมากล่าวอ้างปฏิเสธการจำหน่ายน้ำมันได้ค่ะ
ครับห้ามกักตุนนะครับ